มาแล้วมาแล้วจ้า สวัสดีจ้าเพื่อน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 ๆเก่าและเพื่อนเพื่อนๆใหม่นะจ๊ะ วันนี้พี่ตู่ก็ ไม่พ้นส้มตำ เหมือนเดิม ไปหามะละกอได้มาละ แต่พี่ตู่ก็เสร็จแล้ว ไม่ต้องให้ดูมากมายเนาะ ส้มตำ ใครก็ทำได้ แต่แค่มาบอกว่าวันนี้จะมาทาน ปั๊บปั๊บปั๊บปายาโป๊กโป๊ก อีกแล้วจ้ะ ได้มะละกอมาหนึ่งลูกเล็กๆ เหมือนเดิมจ้ะ ตำใส่กุ้งนิดๆหน่อยๆ แซ่บแซ่บ มันก็ไม่พ้นอะ อะไรมันก็สู้ ตำส้มตำบักวุ้งไม่ได้เนาะ มันก็ต้องกลับมาเหมือนเดิม มันของแซ่บนะเพื่อนๆ ของแซ่บของอร่อย ทานข้าวกลางวันเพื่อนๆ มาทานส้มตำด้วยกันนะจ๊ะ เสียดายมะละกอมะละกอก็แพงแพง ซื้อลูกเล็กๆมาลูกนึงอะ แพงก็ต้องกินเพราะมันเป็นของ ของโปรดของชอบ พวกเรา ใส่กุ้งด้วยนะ วันนี้ ใส่กุ้ง นิดหน่อยๆ ใส่กุ้ง ทานกับปู ปูตู่แกะเนื้อลวกไว้แล้วเนี่ย นะ เนื้อปู กับซีฟู้ด มีกุ้งมีเนื้อปู แซ่บๆเนี่ยเนื้อปูดูในกล้ามมัน ตอนนั้นนะพี่ตู่เคยซื้อปูมา ตัวใหญ่ๆกล้ามใหญ่ๆพี่ตู่ทำคลิปนะเพื่อนๆคลิปพี่ตู่หายไปเลยไม่เจออีกเลยค้นหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ สงสัย YouTube เขาจะไม่ให้ออก เกี่ยวกับพวก สัตว์ทะเลเพราะว่ากล้ามมันใหญ่เกิน มีคนดูเยอะเลย ผลสุดท้ายคลิปพี่ตู่หายไปค้นหาไม่เจอนะอยู่ก็หาย หายไปเฉยๆนะ ก็ได้ผักบุ้งมาเพื่อนๆนี่ แต่ไม่ใช่ผักบุ้งนาหรอก โอ้โหเนี่ยรอมานานแล้วน่ะ ผักบุ้งส้มตำเนี่ยหู แซ่บ ตรงนี้จะเต็มที่เลยอยากอยากผักบุ้งหาทานยากแพงแพง แล้วมันไม่ค่อยสวยไง ก็ ชี ชีก็ล้างล้างใส่ถุง เรียบร้อยก็จะทานเอาออกมาเลย ง่ายๆ โอเคจ้ะนี่ สำเร็จแล้ว ของอร่อย ได้ผักบุ้งมาได้มะเขือมาสี่ลูก ผักขาดตลาด แค่นี้ก็สำเร็จแล้วจ้ะ ส้มตำส้มตำมาเลยจ้ะ ตำส้มตำแซ่บๆจ้า ได้ผักบุ้ง นะ ทานกับปู พี่ตู่ซื้อมาใหม่อีกแล้วเอามาทุบแต่ไม่ได้ออกรายการแล้วเพราะว่าเอาเป็นเนื้อปูโชว์ดีกว่า เนี่ยเนื้อมันเยอะ ทานกับส้มตำโอ้ยแซ่บเพื่อน นะจ๊ะ หมุนหมุนหมุนเนื้อปูจ้า มะละกอก็ได้มาลูกเล็กๆดีใจที่สุดคือผักบุ้งจ้ะ ทานกับส้มตำ นะจ๊ะ ยังไม่พอนะ ยังมีอีก เอ่อ ไส้อั่วนะไม่ใช่ไส้กรอก เพราะมันเขียนไว้ว่าไส้อั่วไส้อั่ว เมืองลาวจ้ะไม่ใช่อีสาน ลาวแท้ๆเลยอยู่เมืองลาวเลยเพราะตัวหนังสือ มันอยู่เมืองลาวอะ ไอประเทศของไอ้ ยูทูบเบอร์ ชื่อดังก็ เนี่ยเมืองของ บัวไหลหรือบัวไหลอะไรเนี่ย ตู่ลองเดี๋ยวจะวันนี้จะมาชิมว่าเป็นไงมีขิงจ้ะมีพริก ขิงนี่พี่ตู่ ทำเองแช่เอง แล้วก็ กระหล่ำ ทานกับส้มตำก็ได้เป็นไง น่าทานไหม ของแซ่บ นี่ จัดเต็มจ้ะ วันนี้ต้มตำไม่ไม่ค่อยมากหรอกพอดีเพราะมะละกอแพงจัง ไส้อั่วจ้ะ ทานกับขิงนะจ๊ะ กับพริกกะหล่ำกรอบๆแล้วก็ส้มตำทานกับปูจ้ะ นะจ๊ะ นี่ของแซ่บ ร้อน อบอ้าว ใช้มือเลยล่ะเดี๋ยวชิมตำส้มตำก่อน กับปู ทานด้วยกันนะจ๊ะ ปู สุดยอดเลย อืม โอ้ย แซ่บ อร่อย อืม เผ็ด โอ้โห โดนลูกโดดเข้าไป ตูใส่พริกแห้งด้วยโอ้โห ขออภัยอภัยโทษด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า ทานน้ำก่อน พริกแห้ง โอ้โห เข้าไปเลย กุ้ง อืม เนื้อปู จิ้มกับ ส้มตำน้ำปลาร้าอร่อย เข้ากัน ส้มตำมาไว้ก่อน แซ่บ แซ่บแซ่บ นี้เราก็ ไส้อั่ว เมืองลาว ลองดู ขิง ก็โอเคอยู่ ก็โอเคอยู่ แต่สู้เออแค่ไม่สู้มันก็อร่อยแต่อร่อยคนละอย่าง แต่ของขอนแก่น ของอีสาน มัน อร่อยคนละอย่างเพื่อนๆก็โอเค ขิง ขิงทานเยอะๆ อืม แซ่บ อร่อย อร่อยทั้งนั้นเลย <coughs> พริกมันยังเข้าไปในหลอดคออยู่มั้ง แซ่บๆทั้งนั้นเลยเพื่อนๆไม่ว่า นี่สุดแซ่บ นี่ก็แซ่บแซ่บ อร่อย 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 แต่ไส้อั่วเนี่ยของเขาเนี่ย ถึงหนัง หนังมันเยอะ หนังหมู อร่อย นี่ ที่พี่ตู่เมื่อวานนี้ นะ วันนี้มาผ่าแล้ว ลูกมันใหญ่เกิน วันนี้รู้สึกหอม เมื่อวานเพิ่งไป ไปแย่งเขามาจากต้นเนาะ เอาทิ้งไว้คืนนึงเพื่อนๆ สตรอเบอรี่บานาน่า มันงอมไว ตำพริกเกลือแล้วจ้ะ นี่ผ่าแล้ว วันนี้จุดๆเลย ทานส้มตำแล้วก็ทาน ของแบบเปรี้ยวๆ อืม เมื่อวานนี้หน้าเหยเลยวันเนี้ย ทานกับพริกเอ่อพริกเกลือมันอร่อย อืม อืม อร่อยอร่อย วันนี้สามอย่าง อันนี้เอ่อ มาชิมโชว์เฉยๆจ้ะ อืม เห็นไหมไม่เปรี้ยวนะ เมื่อวานไปแย่งมาจากต้น ลูกเล็กๆมันหวานไงลูกใหญ่ มันเปรี้ยววันนี้หวานหมดเลย แล้วก็พริกเกลือ นะจ๊ะ สุดยอดเลยวันนี้ นะจ๊ะ สตรอเบอรี่ กับพริกเกลือจ้ะ อุ้ยแซ่บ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  พี่ตู่ก็ ขอตัวก่อนนะจ๊ะ ส้มตำเพิ่งตำเสร็จจะไปทาน จะได้ไม่เซ็ง จะได้แซ่บๆเหมือนเดิมอร่อย พี่ตู่ก็ ทำคลิปฝากเพื่อนๆกันจ้ะ ทาไปทำทานกันนะจ๊ะวันนี้ถ้าใครอยากทาน ก็ไปทำทานกันจ้า พี่ตู่ขอให้เพื่อนๆเก่าและเพื่อนๆใหม่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ ส้มตำใส่กุ้งทานกับปูจ้ะ ก็เหมือนส้มตำทะเลนะจ๊ะ แต่ไม่มีปลาหมึกปลาหมึกหายากแล้ว วันนั้นทานเป็นกิโลเลย ไส้อั่ว สุดยอดอร่อยไม่ของเขาไม่มัน ของเขาอร่อยจริงๆแต่มันไม่ค่อยเผ็ด นะจ๊ะ คลิปนี้พี่ตู่ก็ต้อง ขอตัวก่อนจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และดูคลิปให้พี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็คอมเมนต์ ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆค่ะ จ้า บ๊ายบาย